ขำเลย เกรทวรินทรแวะบอกรักแม่ที่ร้านทอง แต่สายตาส่องแรงมาก เสิร์ฟโมเมนต์น่ารักน่ารักให้ได้กรี๊ดกันตลอดสำหรับพระเอกหนุ่มเกรทวรินทรที่ลงรูปที่ไรเป็นกระแสและถูกแฟนๆมอนิเตอร์ความปังอยู่เสมอ ล่าสุดเขาออกมาสร้างเสียงหัวเราะผ่านรูปของตัวเองที่แวะไปหาแม่กุ้ง ที่ร้านทองของตนเอง ซึ่งหนุ่มเกรทเลยแชะรูปฮาๆในอิริยาบถส่องแม่เขียนอะไรอยู่สักอย่างหนึ่งจากด้านหลัง โดยหนุ่มเกรทเขียนแคปชั่นว่าแวะบอกรักแม่สักนิดนึง #รหัสเซฟอะไรครับ พอหนุ่มเกรทลงรูปจบเพื่อนพ้องในวงการและชาวเน็ตก็แห่มาไลค์และคอมเมนต์กันอย่างมากมายทันที บางก็บอกว่าน่ารัก บางก็บอกว่าเลิศเลย บางก็บอกว่าชอบอ่ะผู้ชายมีอารมณ์ขัน และบางก็บอกว่าทำไมปังแบบนี้ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ